เห็นภาพของการที่คนเนี่ยยังสามารถเข้าถึงการบริการของหมอพื้นบ้านได้อย่างได้อย่างเสรีนะคะแล้วก็มีทางเลือกในการรักษา มากขึ้นมากกว่าที่จะต้องวิ่งไปที่โรงพยาบาลวิ่งไปที่รพสตซึ่งบางโรคบางอาการที่หมอพื้นบ้านยังมีศักยภาพและยังดูแลได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษงูไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคอาการเกี่ยวกับผิวหนังเรื่องทางเดินหายใจเรื่องระบบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอพื้นบ้านมี ยังมีบทบาทในพื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยในการดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตคือหมอนวด หมอนวดพื้นบ้านค่ะซึ่งหมอนวดพื้นบ้านก็จะดูได้ดูแลในเรื่องแง่ของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเส้นเส้นเอ็นอันเนี้ยจะสามารถช่วยได้เพราะว่าอยู่ในชุมชนด้วยกันเดินทางไปมาสู่กันง่ายแทนที่เขาจะต้องออกนอกชุมชนแล้วก็ไปโรงพยาบาลอันนี้ก็จะเป็นเรื่องลำบากมากเพราะคนดูแลก็ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราจะเห็นว่าสามารถมาทดแทนเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันได้เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือพอมารักษากับหมอพื้นบ้านเนี่ยเขาต้องจ่ายเอง จ่ายเองคือถ้าคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องคือมาทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไข้อาจจะต้องมีค่าครูก็จริงค่ะแต่ว่ามันยาวนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันจะมีวิธีการไหนที่รัฐจะมาสนับสนุนหรือ support ให้หมอพื้นบ้านที่จะช่วยรักษาคนในชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันแรกเนี่ยที่คิดว่าที่ต้องทำคือต้องมาดูว่าความรู้อะไรที่มันยังใช้ได้ในปัจจุบันแล้วหมอคนแปดสิบเนี่ยการสืบทอดการจดบันทึกก็ไม่มีการสืบทอดก็น้อยลงเพราะมันไม่มีแรงจูงใจอะไรที่นอกจากความเชื่อความศรัทธาที่อยากจะไปช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นสิ่งที่สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเรื่องการรวบรวมความรู้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบทำนะคะเรื่องของการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบก็ต้องรีบทำเรื่องของการปฏิบัติการการต่อยอดความรู้ก็ต้องรีบทำเรื่องของการที่จะบันทึกความรู้ที่มันอยู่ในตำราต่างๆนี่ก็ต้องรีบทำทุกอย่างมันอาจจะต้องรีบทำไปพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าจะทำยังไงก็ต้องมาดูในรายละเอียดอีกทีมันเชื่อมโยงไปเรื่องของการจัดการทรัพยากรด้วย เพราะหมอพื้นบ้านไม่ได้อยู่โดดๆถ้าอยู่ในเมืองแต่ไม่มีทรัพยากรในการดูแลมันก็ไม่สามารถที่จะฟื้นความรู้เหล่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สร้างเกณฑ์ในการมาตรฐานว่ามันจะมีวิธีการรักษายังไงมีขั้นตอนจะตรวจวินิจฉัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะยืนยันและผลการรักษายังไงส่วนหนึ่งต้องมีเคสมารับรองหมายถึงว่ามีกรณีศึกษามารับรองว่าอันนี้หายจริงหรือหายไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อาจจะต้องทำข้อมูลไปสักระยะหนึ่งไม่ได้ทำทันทีอะไรอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งก็อาจจะต้องรีวิวในหลายๆรายงานวิจัยนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคิดว่าอาจจะต้องทำซึ่งสิ่งที่จะทำก็คือเรื่องของการที่จะศึกษาแนวทางความเป็นไปได้ที่มันทำให้สร้างมาตรฐานด้วยแล้วก็เพื่อที่จะผลักดันให้ เข้าสู่ระบบหลักประกันประกันสุขภาพให้ได้เพื่อให้คนที่จะมาใช้บริการสามารถเบิกได้อันนี้คือเป้าที่สำคัญที่อยากเห็น ค่ะ